สตูดิโอ YouTube Fanfic Novel No หนึ่งภูมิใจเสนอมหาแผ่นดินไหวแห่งพม่า ตอนที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้า ให้เสียงภาษาไทยโดย Siri Google ขอขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์แล้วกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะครับ สามารถบริจาคได้ที่ธนาคารกสิกรไทย ศูนย์ สอง ห้า สาม ห้า สอง ศูนย์ สาม หนึ่ง ศูนย์ โอเค เรามาเริ่มกันเลย หมายเหตุนี่เป็นเพียงนิยายเขียนเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่มีเจตนาเป็นอย่างอื่น แต่ประการใด หากมีชื่อบุคคลสถานที่เอ่ยถึงนั่นคือความบังเอิญเท่านั้น จึงเรียนมาเพื่อทราบขอบคุณครับ มหาแผ่นดินไหวแห่งพม่า ตอนที่ ยี่สิบเอ็ด เปลวไฟแห่งการทรยศ เสียงระเบิดที่ศูนย์เจาะลำปางยังคงก้องอยู่ในหัวของลินตา แม้เวลาผ่านมาแล้วเกือบสามชั่วโมงเธอนั่งอยู่ในศูนย์บัญชาการชั่วคราว กลางป่าสนบนพื้นหญ้าเปียกจากน้ำค้างลมเย็นปะทะหน้า แต่สิ่งที่ทำให้เธอขนลุกไม่ใช่ลม มันคือคำทำนาย เธอเปิดสมุดบันทึกสนามที่เขียนด้วยลายมือตัวเอง คำสรุปจากเหตุการณ์ทั้งหมดที่ผ่านมาเริ่มก่อตัวเป็นความจริงที่ไม่มีใครอยากยอมรับ บันทึกสนามของลินตา วันเวลา สามนาฬิกาสี่สิบหกนาที สถานการณ์ปัจจุบัน แรงสั่นสะเทือนที่ลำปางระดับ หกจุดแปด เอ็ม ดับเบิลยู ทำให้ศูนย์เจาะ เอส เจ็ดสิบเอ็ด เสียหายระดับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ความร้อนใต้ดินเพิ่มขึ้นเฉลี่ย เจ็ดจุดสี่ องศาใน หนึ่ง ชั่วโมง ผิดธรรมชาติ แกนควบคุมแมกมาหายไป หนึ่ง ชิ้น คาดว่าโดนขโมย ผลกระทบ ประชาชนกว่า ห้าหมื่น คน ต้องอพยพศูนย์พยากรณ์ อี เอ็ม เอส ซี เตือนว่าภาคใต้อาจเกิดแรงสั่นสะเทือนสูงสุดรอบ สองร้อย ปี ภายใน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง อารมณ์ทีม ธันวาเงียบผิดปกติ น้ำหวานร้องไห้คนเดียว ตอนตีหนึ่ง แพรยังร้องเพลงแต่เสียงเริ่มสั่น ส่วนตัวฉันกลัวมาก แต่หยุดไม่ได้แล้ว เราไม่มีเวลาแล้ว ดรมนัสพูดเสียงหนัก ถ้าไม่ปิดผนึกตอนนี้ เปลวไฟใต้โลกจะกลายเป็นสิ่งที่ทำให้ภูมิภาคนี้หายไปจากแผนที่ แล้วเราจะไปเอาแกนที่หายได้ยังไง ธันวาถาม กำหมัดแน่นจนเห็นเส้นเลือดที่ข้อมือ แกนไม่ได้หายลินตาเงยหน้าช้าๆ มันถูกส่งไป เขตทดลอง บี สาม ที่อยู่ใต้ดิน แถวเขตห้ามเข้าอำเภอวังเหนือ ที่รัฐบาลเตรียมขายความร้อนใต้พิภพให้ต่างชาติใช่ไหม น้ำหวานพูดด้วยเสียงแผ่ว ใช่ ดรมนัสพูดเสียงห้วน และคนที่อยู่เบื้องหลังคือรัฐมนตรีพลังงานที่เคยสาบานว่าจะปกป้องประเทศนี้กำแพงไฟคืออะไร ทีมต้องทบทวนข้อมูลพื้นฐานระหว่างทางไปเขต บี สาม บนรถขนของกู้ภัย คำอธิบายสั้นในรายงานพิเศษ กำแพงไฟหมายถึงชั้นแมกมาที่เคลื่อนพร้อมกันจากแนวรอยเลื่อนหลายจุด ไม่ใช่ภูเขาไฟปะทุ แต่เป็นทะเลเพลิงใต้ดินที่เริ่มไหลซึมแนวเดียวกัน ความร้อนจะส่งผลทำให้แผ่นดินยุบตัวอย่างฉับพลัน คล้ายยุบหลุมยักษ์ แต่กว้างหลายร้อยกิโลเมตร วัสดุที่สัมผัสกับกำแพงไฟจะหลอมเหลวภายใน ห้าถึงสิบห้า วินาที ขีด หากทะลุขึ้นผิวโลกจะเกิดคลื่นไฟคลุมฟ้า ลักษณะคล้ายดวงอาทิตย์ตกกลางเมือง มันเหมือนระเบิดนิวเคลียร์จากใจกลางโลกเอง แพรสรุปขณะอ่าน คำทำนายใหม่ที่ไม่เคยถูกแปลมาก่อน ภายในห้องใต้ดินของเขต บี สาม ขณะทีมลินตาแทร็กซึมเข้าไปพวกเขาพบคัมภีร์ส่วนที่สอง ข้อความเรืองแสงปรากฏต่อหน้าทุกคน เปลวไฟจะไม่ตายด้วยดินไม่จบด้วยน้ำไม่หยุดด้วยลม แต่จะสงบเมื่อผู้มีพลังธาตุทั้งหมด เสียสละสิ่งที่รักที่สุด ณ จุดเชื่อมประจุใต้พิภพ น้ำหวานหันมามองลินตา เธอหมายถึงเธอใช่ไหม ข้อสรุปในใจของลินตา ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นคือผลพวงของการควบคุมธรรมชาติด้วยอำนาจรัฐบาลใช้องค์ความรู้จากคัมภีร์โบราณผสมเทคโนโลยีเพื่อควบคุมพลังใต้โลก เมื่อสมดุลถูกละเลยธรรมชาติเริ่มชดเชยด้วยวิธีรุนแรงที่สุด สิ่งที่ต้องทำไม่ใช่แค่หยุดภัยพิบัติแต่ต้องปลดปล่อยธรรมชาติให้กลับสู่เส้นทางของมันเอง ตอนจบของตอนที่ ยี่สิบเอ็ด ฉากดราม่า ฉันจะลงไปเองลินตาพูดขณะหยิบแกนบรรเทาแมกมาที่ขโมยคืนมาได้ ไม่ได้ธันวาคว้าแขนเธอมันอันตรายเกินไปแกนร้อนระดับ แปดร้อย องศา นี่คือสิ่งเดียวที่จะปิดกำแพงไฟ ถ้าฉันไม่ทำพวกเราทั้งหมดจะตาย ขณะเธอก้าวสู่ประตูลิฟต์ใต้พิภพ ทีมของเธอยืนมองน้ำตาไหลเสียงเพลงจากแพรดังแผ่วลงในเครื่องวิทยุภาคสนาม หากแผ่นดินคือบ้านฉันจะอยู่เพื่อมันและจากไปอย่างไม่เสียใจ มหาแผ่นดินไหวแห่งพม่า ตอนที่ ยี่สิบสอง จิตแห่งธาตุทั้งสี่ เสียงของดินยังคงครวญครางจากใต้ผืนแผ่นดิน ราวกับสื่อสารด้วยภาษาที่ไม่มีใครเคยเข้าใจมาก่อน แต่ลินตากลับได้ยิน มันเป็นเสียงแหลมต่ำปนห้วงลึกของจิตวิญญาณโลก เธอนั่งนิ่งอยู่กลางห้องวิจัยใต้ดินที่เคยถูกใช้เป็นศูนย์ประสานงานแผ่นดินไหวของกลุ่มนักธรณีวิทยา แต่ตอนนี้กลับกลายเป็นที่หลบภัยและสถานที่ฝึกฝนพลังธาตุลมการเคลื่อนไหวที่มองไม่เห็น เราต้องเริ่มจากธาตุที่เบาที่สุดก่อน ชายในผ้าคลุมสีเงินกล่าวเขาเรียกตัวเองว่าซีแรนผู้สืบทอดตำนานลมจากชนเผ่ามอญที่สาบสูญ ลินตาหลับตาหายใจเข้าอย่างสงบภายในจิตของเธอเกิดความปั่นป่วน เมื่อรู้สึกถึงสายลมที่วนรอบร่าง จิตของเจ้าต้องโปร่งเบาเหมือนอากาศ ไม่มีความโกรธไม่มีความกลัวซีแรนกล่าวพลางเคลื่อนไม้เท้าที่ปลายมีใบจากบัวแห้ง เธอพยายามปล่อยวางความเจ็บปวดจากการเห็นผู้คนล้มตาย หายใจลึกอีกครั้ง จนกระทั่งเกิดเสียงลมหวีดลอดผ่านรอยแตกของผนังถ้ำทันใดนั้นวัตถุต่างๆในห้องลอยขึ้น ร่างเธอก็เริ่มลอยขึ้นเหนือพื้นเล็กน้อยธาตุไฟความร้อนและพลังแห่งชีวิต เอานี่ไปผู้ชายอีกคนยื่นมีดสั้นให้เธอเขาคือพันตรีณัฐกฤตนายทหารหนุ่มจากกองกำลังพิเศษที่เข้าร่วมกับภารกิจนี้ เขาคือหนึ่งในกลุ่มที่ค้นพบแท่นบูชาเพลิงใต้ฐานภูเขาไฟพะโค เลือดหนึ่งหยดจากหัวใจที่ไม่เกรงกลัว จะปลุกเปลวเพลิงที่หลับไหลมาห้าร้อยปีได้ แท่นบูชาสั่นสะเทือนทันทีที่ปลายมีดกรีดผิวของลินตาเล็กน้อย หยดเลือดตกลงบนหินลาวาที่แข็งตัวมานานนับศตวรรษ เสียงคำรามดังขึ้นจากใต้ดินเปลวเพลิงพวยพุ่งขึ้นมาเป็นเสา ร่างของลินตาถูกห่อหุ้มด้วยพลังความร้อนที่น่ากลัว ทว่าเธอกลับไม่รู้สึกร้อนเลย ความกลัวคือเชื้อเพลิง แต่ความหวังคือประกายไฟลินตาพูดเบาๆด้วยเสียงที่มั่นคง ธาตุน้ำการไหลเวียนแห่งความเย็นเยียบและการฟื้นฟู ณ ชายแดนริมแม่น้ำสาละวิน สถานที่ที่น้ำไหลเชี่ยวตลอดทั้งปี มีศาลาไม้เก่าที่ชาวบ้านเล่าว่าเคยเป็นที่บำเพ็ญตบะของนักพรตลุ่มน้ำ ผู้หญิงคนหนึ่งปรากฏตัวชื่อเธอคือวารินดาราสาวที่เข้าร่วมภารกิจอาสาบัดนี้ กลับมีบางสิ่งในตัวเธอเชื่อมโยงกับวิญญาณแห่งสายน้ำ เจ้าต้องปล่อยให้อารมณ์ของตนเองเหมือนสายน้ำ อย่ายึดอย่าต้าน ลินตานั่งในแม่น้ำน้ำเย็นจัดไหลรอบตัวเธอ เธอเริ่มเห็นภาพเหตุการณ์ในอดีต ภูเขาไฟที่ปะทุเมื่อ หนึ่งพันสองร้อย ปีก่อน มหาวาตภัยที่กลืนหมู่บ้านในพม่า สายน้ำกลายเป็นหอจดหมายเหตุของโลก ทันใดนั้นเธอสัมผัสได้ถึงอารมณ์ที่แฝงในสายน้ำ ความเศร้าความห่วงใยความเจ็บปวด เธอร้องไห้ออกมาโดยไม่รู้ตัว น้ำไม่เคยลืม และมันจะไม่ยอมให้อะไรเลือนหายไป วาริน ธาตุดินแหล่งพลังงานลับใต้ผิวโลก กลับมายังเขตที่อยู่อาศัยที่พังทลายไปกว่าครึ่งของจังหวัดท่าขี้เหล็ก พื้นดินใต้บ้านเก่าแห่งหนึ่งยุบตัวเป็นหลุมขนาดใหญ่ เสียงเรียกของธาตุดินดังขึ้นชัดเจนในหูของลินตา เธอเดินลงไปในหลุมนั้น และพบกับแผ่นหินที่มีสัญลักษณ์คล้ายอักษรอินเดียโบราณ เมื่อเธอวางมือบนหินเสียงหัวใจโลกเต้นดังตึงๆขึ้น เจ้าคือผู้เชื่อมต่อจิตของโลกดินไม่ใช่แค่สิ่งที่เรายืนอยู่ มันมีชีวิตเสียงจากในหิน องค์กรลับเริ่มเคลื่อนไหว ขณะที่ลินตาฝึกฝนพลังของธาตุทั้งสี่ องค์กรลับระดับอาเซียน กลับประชุมลับผ่านเครือข่ายดาวเทียมกลางมหาสมุทรอินเดีย เธอกำลังเข้าถึงพลังที่เกินขอบเขต ถ้าเธอควบคุมธาตุทั้งสี่ได้จริง เราจะไม่มีวันปิดบังประวัติศาสตร์อีกต่อไป ชายคนหนึ่งกดปุ่มเปิดภาพเป็นแผนที่รอยแยกใต้พม่าและไทยที่แสดงแหล่งพลังงานใต้เปลือกโลกที่สั่งสมมานับพันปี เราจำเป็นต้องทำบางอย่างก่อนที่ภูเขาไฟตื่นจริง มหาแผ่นดินไหวแห่งพม่าตอนที่ ยี่สิบสาม แรงกระเพื่อมของจิตใจและเปลวไฟใต้เปลือกโลก เสียงสะท้อนของธรณีโลกยังคงสั่นไหวอยู่ในจิตของลินตา แม้ผืนดินเบื้องใต้จะกลับมาเงียบงัน แต่เสียงของสิ่งที่ซ่อนเร้นยังคงเรียกร้องให้เธอฟัง เธอเริ่มเข้าใจแล้วว่าพลังที่ได้รับจากธาตุทั้งสี่ไม่ได้เป็นเพียง พลังเหนือธรรมชาติ หากแต่คือภาษาของโลกที่หลับไหลมานาน ลินตาโลกกำลังบอกอะไรกับเธอกันแน่พันตรีณัฐกฤตถามด้วยน้ำเสียงที่แผ่วเบา ขณะที่เขามองเธอซ้อมการควบคุมลมภายในโดม พลังงานที่สร้างจากฝ่ามือเปล่า การอธิบายปรากฏการณ์แนววิทยาศาสตร์กึ่งจินตนาการ นักวิจัยจากศูนย์ข้อมูลธรณีพิบัติอาเซียนกริดรายงานว่าภายใต้เปลือกโลกของภูมิภาคอินโดจีน มีปรากฏการณ์ที่เรียกว่าพลาสมาธรณี Geoplasmic Activity เป็นพลังงานแม่เหล็ก ความร้อนที่สั่งสมตามรอยเลื่อนใหญ่ เช่น รอยเลื่อนสะเกิลรอยเลื่อนแม่จันและรอยเลื่อนเพชรบูรณ์ การรวมตัวของพลังงานสี่ธาตุลม น้ำดินไฟ มีผลกับแรงแม่เหล็กในระดับไมโครเทสลา ส่งผลให้โลกตอบสนองรุนแรงยิ่งขึ้น หากเกิดการปลดล็อกพร้อมกันจากบุคคลใดบุคคลหนึ่งที่ถือพลังทั้งหมด ข้อมูลเชิงพยากรณ์ พื้นที่เสี่ยง เชียงราย แม่ฮ่องสอน ตาก อุตรดิตถ์ ระดับพลังสะสม หกจุดสอง ถึง เจ็ดจุดห้า แมกนิจูด ความลึกของพลังงาน ห้าถึงสิบสอง กม สัญญาณเตือน ความผิดปกติของพลังแม่เหล็ก การผันผวนของไอออนบวกในอากาศ การเปลี่ยนสีของบ่อน้ำร้อน ความสัมพันธ์ของตัวละคร ในช่วงพักซ้อมวารินเดินมาหาลินตาพร้อมผ้าขนหนูเปียก เธอเคยฝันบ้างไหมว่าทุกอย่างที่เรากำลังเจอมันคือคำพิพากษา วารินถามริมฝีปากสั่นเบา ลินตาหันไปสบตา เธอรู้สึกถึงร่องรอยความหวาดกลัวที่แฝงในดวงตาคู่นั้น บางครั้งฉันก็คิดว่าเราคือผู้ต้องคำสาป ไม่ใช่ผู้มีพรสวรรค์ ณัฐกฤตเดินเข้ามาแทรกกลางวงสนทนา เงียบไปครู่หนึ่งก่อนพูดว่า พวกเราทุกคนมีอดีตที่เคยผิดพลาด แต่ตอนนี้สิ่งที่เราทำอยู่คือโอกาสสุดท้ายที่จะชดใช้ ไม่ใช่แค่ให้กับโลก แต่กับตัวเราเอง สายตาของทั้งสามคนประสานกันนิ่งงันในความเงียบรอบตัว ก่อนที่ดาราหนุ่มผู้ร่วมทีมกู้ภัยจะเดินเข้ามารายงานข่าวด่วน เกิดแรงสั่นสะเทือนที่ภาคใต้ หกจุดสี่ แมกนิจูด จุดศูนย์กลางใต้ทะเลอันดามัน และระบบตรวจพบการเคลื่อนตัวแนวตั้งของแผ่นเปลือกโลก ซึ่งไม่เคยเกิดในรอบ สองร้อย ปี มหาแผ่นดินไหวแห่งพม่า ตอนที่ ยี่สิบสี่ เปลือกโลกที่แยกออกและรอยแผลในหัวใจ เสียงไซเรนลั่นทั่วศูนย์กู้ภัยชั่วคราวขณะที่ทุกคนหยุดกิจกรรมทั้งหมดเพื่อตรวจสอบแรงสั่นสะเทือนที่เพิ่งผ่านมา นักธรณีจากศูนย์เตือนภัยภูมิภาควิ่งเข้าไปยังโดมควบคุมกลาง พร้อมภาพจำลองสามมิติที่กำลังสั่นไหว หกจุดสี่ แมกนิจูด ใต้ทะเลอันดามัน ระดับลึก สิบ กิโลเมตร แต่แปลกมาก นักวิทยาศาสตร์หญิงชี้ไปยังจุดวาบสีแดงบนจอ การเคลื่อนตัวแนวตั้งของแผ่นเปลือกโลกครับ คล้ายกับการพองตัวของหินหนึบใต้พื้นโลก ข้อมูลปรากฏการณ์ พลังใต้ทะเลที่ซ่อนอยู่ หนึ่ง ลักษณะพิเศษ การเกิดแรงสั่นสะเทือน พร้อมคลื่นแรงดันใต้ทะเลที่ดันเปลือกโลกขึ้นจากด้านล่าง มีการตรวจจับก๊าซไฮโดรเจนซัลไฟด์ เอช เอส พุ่งขึ้นจากรอยแยกใต้ทะเล และอุณหภูมิน้ำทะเลพุ่งสูงขึ้น สามถึงสี่ องศาในบางพื้นที่ สอง ความเป็นไปได้ การตื่นของภูเขาไฟใต้ทะเลในแนวซันดาเทรนช์ใกล้หมู่เกาะนิโคบาร์ ซึ่งอาจส่งผลให้เกิดกำแพงน้ำ หรือสึนามิในภายหลัง หากพลังธาตุทั้งสี่ถูกรวมณจุดศูนย์กลางของพลังแม่เหล็กใต้โลก อาจเกิดการรื้อฟื้นพลังดึกดำบรรพ์ที่ปิดผนึกไว้นานนับพันปี ความลับของวาริน ในช่วงค่ำลินตาเดินไปยังเต็นท์พักของวาริน ซึ่งนั่งเงียบอยู่ใต้แสงตะเกียง น้ำตาคลอในดวงตา เธอถือกระดาษจดหมายฉบับหนึ่งในมือแน่น วารินเธอโอเคไหม เธอรู้ไหมพ่อของฉันเคยเป็นหนึ่งในนักวิจัยพิเศษของหน่วยงานลับที่เรากำลังสู้กับมัน และเขาก็เป็นหนึ่งในคนที่เคย ผนึก พลังธาตุไว้ใต้ทะเลอันดามัน เมื่อ สามสิบ ปีก่อน ลินตานิ่งงันเธอเพิ่งตระหนักว่าเบาะแสที่พวกเขาตามหามาตลอด มันอยู่ใกล้กว่าที่คิด ฉันไม่เคยบอกใคร เพราะกลัวว่าจะถูกตามล่าเหมือนพ่อ แต่ถ้าเราไม่ปลดล็อกความจริงตอนนี้ เราอาจไม่มีโอกาสอีกแล้ว องค์กรเงาเริ่มลงมือ ณ ห้องประชุมใต้ดินลับแห่งหนึ่ง ใต้สนามบินเก่าที่ถูกทิ้งร้าง ชายในชุดสูทดำกับอุปกรณ์เชื่อมต่อสมอง นั่งรายล้อมโต๊ะกลมโฮโลแกรม พวกมันใกล้ค้นพบจุดรวมพลัง แล้วต้องส่งหน่วยโอเมก้าเคไปหยุดทันที หน้าจอแสดงรายชื่อเป้าหมาย ลินตาวาริน พันตรีณัฐกฤตนักร้องหญิง ชื่อดังที่กำลังให้กำลังใจประชาชนผ่านเพลง และบุคคลนิรนามผู้ถือธาตุที่ห้าที่ยังไม่ตื่นขึ้น กำแพงไฟใต้ทะเล ความรู้ใหม่ กำแพงไฟคือแนวพลังความร้อนใต้เปลือกโลกที่เกิดจากการอัดแน่นของแมกมาในรูปแบบพิเศษ โดยเมื่อได้รับแรงกระตุ้นจากธาตุพลัง มันจะลุกไหม้ขึ้นจากพื้นโลกหรือพื้นทะเลในลักษณะของเปลวเพลิงที่สามารถแยกแผ่นเปลือกโลก แนวพลังที่สามารถเร่งปฏิกิริยาแผ่นดินไหวภูเขาไฟ หรือถูกใช้เป็นเกราะพลังเพื่อกักบางสิ่งไว้ในโลกเบื้องล่าง หากมีผู้ควบคุมพลังได้ไม่สมบูรณ์ มันสามารถกลายเป็นมหันตภัยที่ละลายเส้นแบ่งของมิติ ข้อสังเกต ข้อเสนอแนะในเนื้อเรื่อง หนึ่ง ความสัมพันธ์ตัวละครควรพัฒนาขึ้นในเชิงอารมณ์ เช่น ความเชื่อใจความรู้สึกผิดความลับในอดีต สอง ปรากฏการณ์ธรรมชาติที่เกิดขึ้นควรมีความสมจริงมากขึ้นด้วยข้อมูลวิทยาศาสตร์จริง และใช้แหล่งอ้างอิงจากหน่วยงานที่มีอยู่จริง เช่น เอ็น โอ เอ เอ ยู เอส จี เอส อี เอ็ม เอส ซี ศูนย์เตือนภัยพิบัติแห่งชาติ มหาแผ่นดินไหวแห่งพม่า ตอนที่ ยี่สิบห้า เสียงเพลงแห่งธาตุที่ห้า และเงาใต้ผืนน้ำ ทะเลอันดามันในยามค่ำคืน ดูสงบเกินจริง เสียงคลื่นเบาๆกระทบกับลำเรือกู้ภัยพิเศษของกองทัพไทย ที่ถูกดัดแปลงให้เป็นศูนย์ควบคุมพลังธาตุเคลื่อนที่ บนเรือนั้นมีบุคคลสี่คนสำคัญที่ถูกคัดเลือกมาโดยเฉพาะ พันตรีณัฐกฤต อดีตทหารผู้เคยฝ่าพายุระเบิดในชายแดนใต้ เขาถือว่าเป็นหัวหน้าภาคสนาม พาคิน ดาราชายชื่อดังที่ผันตัวมาทำงานกู้ภัย เขาผ่านหลักสูตรฝึกเฉพาะทางกับหน่วยซีล วาริน ลูกสาวนักวิทยาศาสตร์ลับผู้ถือกุญแจเบาะแสธาตุที่ห้า ลินตา หญิงสาวผู้มีพลังธาตุไฟ ซึ่งตอนนี้หัวใจเธอกำลังสั่นไหวจากความรู้ใหม่ที่เธอเพิ่งได้รับ ขณะที่เรือเข้าใกล้พิกัดที่ตรวจพบแหล่งพลังงานแปลกปลอม เสียงจากวิทยุทหารก็ขาดขาดหายหายอย่างผิดปกติ ศูนย์ควบคุมได้ยินไหม เราตรวจพบพลังงานแม่เหล็กเข้มข้นระดับสามที่ตำแหน่ง เจ็ดจุดสี่เก้า ละติจูดเหนือ เสียงหายไป ระบบดาวเทียมถูกรบกวนวารินขมวดคิ้วมันเหมือนมี ม่านพลัง บางอย่างปิดกั้นสัญญาณเหมือนกับสิ่งที่พ่อฉันเคยเตือน เธอพึมพำ ปริศนาธาตุที่ห้า ณ จุดที่เรือหยุดนิ่งกลางทะเลทีมสำรวจนำหุ่นยนต์ใต้น้ำลงสำรวจ ราวกับแรงลมทะเลเงียบลง โดยทันที ภาพบนจอแสดงให้เห็นโครงสร้างคล้ายเสาโอเบลิสขนาดยักษ์สูง สี่สิบ เมตร ถูกฝังอยู่ใต้พื้นทะเลลึก สองร้อย เมตร บนเสานั้นปรากฏลวดลายเรืองแสงเป็นสัญลักษณ์ของธาตุทั้งสี่ แต่ตรงกลางมีจุดว่างที่ยังไม่ส่องแสง ขาดธาตุหนึ่งธาตุที่เชื่อมใจคนเข้ากับธรรมชาติ ธาตุแห่งเสียงสะท้อน หรือที่เรียกกันว่าธาตุเสียง นั่นคือธาตุที่ห้า วารินกระซิบ และผู้ที่สามารถปลุกธาตุนั้นต้องไม่ใช่แค่นักร้องธรรมดา แต่ต้องเป็นผู้อุทิศเสียงให้ผู้คนโดยบริสุทธิ์ใจ เสียงเพลงที่ทะลวงม่านพลัง บนแผ่นดินใหญ่หญิงสาวชื่อวารีรัตน์นักร้องนักแต่งเพลงชื่อดังยืนอยู่หน้าเวทีชั่วคราวในศูนย์อพยพ อ้อมแขนของเธอเต็มไปด้วยข้าวของช่วยเหลือ บนเวทีเธอหลับตา แล้วเริ่มร้องเพลงที่เธอแต่งขึ้นจากใจ เสียงหนึ่งที่ไม่ใช่แค่เสียงหากคือความหวังในความมืดประสานหัวใจของเราเข้าด้วยกัน แม้ทะเลจะแตกแยกแม้ฟ้าจะฉีกขาดก็จะยังได้ยินเสียงรักจากกัน เมื่อท่อนสุดท้ายจบลงทะเลอันดามันก็เกิดแสงเรืองรอง เสาโอเบลิสที่อยู่ใต้ทะเล เริ่มส่องแสงเต็มดวง เสียงสะท้อนจากคลื่นทะเลก้องไปรอบทวีปเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ธาตุที่ ห้า ได้รับการปลุกแล้ว เงาแรกจากหน่วยโอเมก้าเคบนเรือของลินตา จู่ๆก็เกิดพายุหมุนเฉียบพลันตามด้วยเสียงปืนแทรกแซงจากทิศตะวันออก แสงเลเซอร์พุ่งมาจากเรือรบล่องหนที่ปรากฏตัวจากเงามืด กระสุนเจาะเกราะ ลินตาหลบ ณัฐกฤตผลักลินตาลงกับพื้นแล้วคว้าปืนแม่เหล็กตอบโต้ภาคิน วิ่งฝ่าคลื่นขึ้นไปควบคุมปืนใหญ่บนดาดฟ้า หุ่นยนต์คล้ายมนุษย์ในชุดดำก้าวขึ้นเรือ มันไม่มีตา มีเพียงจุดเรืองแสงที่กลางหน้าผาก และเล็บคล้ายใบมีดพลังงานพลาสมา เป้าหมายคือผู้ครอบครองพลังเสียง จงมอบตัว สายสัมพันธ์ลินตาและวาริน สิบบรรทัดแห่งความรู้สึก หนึ่ง ลินตามองตาวาริน รู้สึกถึงแรงสั่นจากใจอีกฝ่ายมากกว่าพายุข้างนอก สอง วารินไม่ใช่แค่คนถือเบาะแส แต่คือผู้หญิงที่กำลังฝืนอดีตที่เจ็บลึก สาม ครั้งแรกที่ลินตาอยากจับมือใครไว้แน่น โดยไม่กลัวว่าจะต้องเสียใจ สี่ เธอเห็นประกายความกลัวในตาวาริน และตอบด้วยแววตาที่เข้มแข็ง ห้า ทั้งคู่ยืนอยู่ริมเรือกลางพายุ ระหว่างความจริงที่ยังไม่เปิดเผย หก ความรู้สึกคล้ายจุดเดือดจากธาตุไฟในตัวลินตากำลังตอบสนอง เจ็ด ลินตาเคยเชื่อว่าเธออยู่เพื่อสู้เท่านั้น แต่ตอนนี้เธออยากปกป้อง แปด วารินไม่พูดอะไรแต่หยดน้ำตาที่ไหลคือคำตอบในค่ำคืนนั้น เก้า เสียงเพลงที่วารีรัตน์ร้องข้ามผืนน้ำมาเหมือนสะท้อนใจทั้งคู่ สิบ ก่อนที่พายุจะกลืนทุกอย่างลินตาเอ่ยว่าฉันจะไม่ปล่อยเธอไว้อีกคนเดียว จบม้วนแล้วครับ เป็นยังไงบ้างครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ระวัง after shock ข้างๆตัวเนื้อขอบคุณครับ